นิยายรักโรแมนติก กดไลค์ กดติดตามไว้ เป็นกำลังใจให้แอดมินวาด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากพวกเรา อย่าลืมว่าเรามีนัดกันตอนหนึ่งทุ่มตรงนะคะ บทที่ สิบห้า รามสายเป คิดเหรอคะว่าแค่ดอกไม้แค่ช่อเดียวแล้วจะทำให้ดาวหายโกรธคุณ พันดาวผลักช่อดอกไม้แสนสวยออกไปก่อน เธอหมุนตัว จากนั้นก็เดินตรงไปที่รถ เมื่อเช้านี้คุณพ่อเรียกไปคุยแล้ว บอกว่าบางทีรามอาจจะหย่ากับสีดาเร็วๆนี้ โดยว่าท่านยื่นข้อเสนอทางธุรกิจ ซึ่งมันอาจทำให้ความมั่นคงของรามนั้นลดน้อยถอยลงก็เป็นได้ พันดาวยังชั่งใจอยู่ เธอไม่อยากเป็นเมียลำดับสองของใคร ไม่อยากซ้ำรอยเดิมกับนางสีดาอีก สีดาเป็นแค่คนธรรมดาเท่านั้น มีสิทธิ์อะไรจะเป็นเมียแรกก่อนล่ะ คิดแล้วพันดาวก็เจ็บใจอยู่ไม่น้อย อีกอย่างถ้าเกิดเรื่องนี้ถึงหูมารดาของเธอ ท่านก็คงไม่ชอบใจเป็นแน่ งั้น คุณอยากได้อะไรล่ะครับดาว รามยังคงเดินตามง้ออีกฝ่าย มองพันดาวที่ทำท่าทางงอนเขา ไม่รู้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าช่วยหลบไปหน่อยได้ไหมคะ ดาวกำลังจะเอารถออก ไปทานข้าวเย็นกับผมนะ มีร้านอาหารฝรั่งเศสเปิดใหม่ เห็นว่ามีไวน์ชั้นดีด้วย ให้ผมไถ่โทษนะครับดาว ไม่ค่ะราม หลีกไปสิคะ พออีกฝ่ายบอกว่าไม่ รามจึงถอยออกมา ใบหน้าของเขาเศร้า เพราะพันดาวไม่ยอมรับคำขอโทษของเขา วันนี้คุณอาจจะอารมณ์ไม่ดี เดี๋ยววันหลังผมมารับไปทานข้าวได้ไหมครับ ก่อนจะมารับฉันไปทานข้าว บอกคนที่บ้านหรือยังคะ ถ้าบอกคนที่บ้าน แล้วผมจะได้มาหาคุณอย่างนั้นหรอ ราม ฉันไม่ใช่เมียน้อยของคุณนะคะ ผมไม่เคยคิดแบบนั้นเลยนะครับดาว ผมมาคิดดูแล้ว เรื่องข้อเสนอของคุณอา ผมเพิ่งรู้ ตัวเองโง่มากจริงๆ ผมเอาความสงสารเข้าว่า เราก็ทำเรื่องโง่เง่าลงไป ทั้งๆที่ความจริงแล้วนะ ผมควรจะใช้ความรักนำทาง ในเรื่องคู่ชีวิตของผมมากกว่า ว่าแล้วรามก็ก้มหน้าลง ทำราวกับว่า ตอนนี้เขาเสียใจกับการกระทำของตัวเองมาก นี่ อย่าบอกนะคะ คุณรักฉัน เรื่องนั้นผมพูดไม่ได้หรอกครับ เพราะผมแต่งงานแล้ว รามถอยห่าง จากนั้นก็หมุนตัวจากมา ชายหนุ่มเห็นถังขยะ ตั้งใจจะเอาดอกไม้ช่อสวยทิ้ง เขาว่า เดี๋ยวค่ะราม พันดาวก้าวลงมาจากรถ เธอคว้าเอาช่อดอกไม้มาไว้ในมือ จะทิ้งทำไมล่ะคะ น่าเสียดายออก ยอมรับดอกไม้ผมแล้วอย่างนั้นหรอ ใบหน้าสลดของเขามีแววดีใจขึ้น คุณรักฉันงั้นหรอคะ ผมพูดไม่ได้หรอกครับ ผมแต่งงานแล้วนะ แต่ที่ผมรู้ก็คือ ผมสนใจคุณนะดาว งั้นไปหย่ากับผู้หญิงคนนั้น พันดาวก็อยากลองดูเหมือนกัน ว่ารามจะกล้าจริงๆหรือเปล่า และที่สำคัญ เธอสำคัญกับรามมากพอไหม ถ้าหย่าตอนนี้ ผมก็คงเหลือแต่ตัวหน้า อย่าลืมสิ ผมกับเธอเราจดทะเบียนกันแล้ว ทำอะไรต้องค่อยเป็นค่อยไป ถ้าจะหย่าก็ต้องมีแผน ไม่ใช่ว่าหย่าแล้วมันจะหย่าได้เลยนะครับ ผมบอกเอาไว้ตรงนี้เลยนะดาว เงินทองที่ผมหามา ผมจะไม่ยอมแบ่งคนที่บ้านเด็ดขาด ซึ่งคนที่บ้านรามหมายถึงสีดานั่นเอง แล้วเราจะคบกันได้ยังไงล่ะคะราม ผมว่าเราคบกันเป็นเพื่อนร่วมงานก่อนดีไหม เพราะถ้าคนที่บ้านผมรู้ บางทีเธออาจจะฟ้องชู้ ผมกลัวคุณจะพลอยเสื่อมเสียชื่อเสียงไปด้วย แล้วตอนนี้เราถือโอกาสทำงานด้วยกันบ่อยๆเท่านั้นเอง อีกอย่าง อย่าลืมสิครับ คุณหญิงแม่ของคุณ ท่านก็คงไม่ชอบเท่าไหร่ พันดาวชั่งใจอยู่ครู่ อันที่จริงแล้ว เธอเองก็ชอบอีกฝ่ายอยู่มาก แต่ก็โกรธ เพราะเขาหนีไปจดทะเบียนไม่บอกกล่าว ดีเหมือนกันค่ะ ดาวเองก็อยากจะรู้ว่าคุณจะจริงใจกับดาวแค่ไหน ไม่ได้ให้ใจรามเต็มร้อยหรอก แต่พันดาวเองก็ไม่ได้ตัดเขาออกไปจากชีวิต ครับดาว งั้นเอาเป็นว่าเราไปทานข้าวด้วยกัน ในฐานะหุ้นส่วนนะครับ ก็ไม่เห็นจะต้องกลัวใครเขาจะจับได้ ไปในฐานะหุ้นส่วนทางธุรกิจ รามก็แค่ไม่อยากให้พันดาวไม่ชอบขี้หน้าของตัวเอง ก็ถ้าเธอไปคอยเป่าหูบิดาแล้วล่ะก็ ผู้ชายโลภมากอย่างพันกรนั้น ต้องขูดเลือดขูดเนื้อเขาจนหมดตัวแน่ หลังจากรับประทานอาหารเรียบร้อยแล้ว รามพาพันดาวไปร้านเครื่องประดับในห้างสรรพสินค้า ทว่าคราวนี้พันดาวไม่สามารถควงแขนเขาได้แล้ว เพราะรามมีพันธะทางกฎหมายสมบูรณ์แล้ว ครั้นจะทำตัวสนิทสนมเหมือนอย่างเดิม นั่นก็คงทำไม่ได้หรอก แต่แล้วความเอาใจใส่ของราม รวมไปถึงคำหวานหูของเขานั้น มันทำให้พันดาวใจอ่อนไปกับเขาอีกตามเคย เส้นนี้เหมาะกับคุณจังเลย ชายหนุ่มปากหวานเอาใจพันดาว รามไม่เบื่อที่จะนั่งข้างในระยะห่างที่เหมาะสม ไม่ได้ใกล้ชิด กระทั่งคนอื่นสังเกตเห็น แล้วคาดเดาว่าเขาเป็นอะไรกับพันดาวหรอก สวยจังเลยนะคะราม พันดาวมองเพชรเม็ดใหญ่ที่สร้อยคอแล้ว เธอรู้สึกประทับใจเป็นอย่างยิ่ง ผมว่ามันเหมือนคุณครับ ถ้าใส่แล้วต้องสวยมากแน่ๆเลย แล้วขนาดเพชรมันก็เหมาะสมกับฐานะของคุณด้วยนะ รามลุกขึ้น เขาเดินนำพันดาวไปที่กระจก รามยิ้มให้อีกฝ่ายอย่างสุภาพ จากนั้นเขาก็กล่าวว่า จะว่าอะไรไหมครับ ถ้าผมจะช่วยสวมมันให้กับคุณ กล่าวแล้วเขาก็หันไปหาพนักงานที่ร้าน เป็นเชิงว่าขอทำหน้าที่นั้นแทน ชายหนุ่มจับสร้อยมา เอาไปวางไว้บนลำคอขาวผ่องของหญิงสาว เขากลัดมัน แล้วก็มองอีกฝ่ายในกระจก สวยมากเลยครับดาว รามส่งสายตาหวานให้เธอในเสี้ยววินาทีเท่านั้น ค่ะ งั้นเอาเส้นนี้นะคะ พันดาวหันไปบอกแก่พนักงาน รามละสายตาจากหญิงสาว เขายื่นบัตรเครดิตให้กับพนักงานแทน เอาของผมจ่ายก็แล้วกัน รามคะ ไม่เอาค่ะ ฉันจ่ายเองได้ พันดาวทำทีปฏิเสธ ทว่าในใจกลับดีใจมากเหลือหลาย รามเป็นเหมือนพ่อบุญทุ่มของเธอเสมอ ไม่ได้ครับสร้อยเส้นเนี้ย เพื่อมิตรภาพทางธุรกิจของเราไงล่ะดาว รามรับบทเป็นพ่อหนุ่มสายเปย์แล้ว จ่ายแค่เนี้ยทำให้เขาไม่ได้รวยน้อยลงหรอก วันนี้อีสวนมาดูนาฬิการุ่นใหม่ที่สั่งเอาไว้ หลังจากเลิกงานแล้ว อีสวนให้คนขับรถพาแวะมาที่ห้างสรรพสินค้า ทันทีที่เขาเดินผ่านร้านขายเครื่องประดับ อีสวนก็ต้องหยุด ชายหนุ่มหันไปมองทั้งสองตาก็พบว่า มีใครบางคนที่คุ้นหน้าคุ้นตาซะเหลือเกิน ไอ้ราม อีสวนสบถ ถ้าเกิดเห็นมันกับสีดา เขาจะไม่ว่าอะไรหรอก แต่นี่มันมากับพันดาว ผู้หญิงที่สีดาเคยบอกว่า รามชอบอีกฝ่าย พวกแกไปหาอะไรทำก่อน แต่อย่าให้ไอ้รามมันเห็นละ อีสวนสั่งลูกน้องที่คอยเดินตามดูแลเขาอยู่ หากว่ามากคนเข้า บางทีไอ้รามอาจจะสังเกตเห็นเอาได้ อีสวนรู้ดีว่า เรื่องระหว่างเขากับสีดาควรจะจบแล้ว ก็ในเมื่อเธอเลือกที่จะอยู่กับมัน อีสวนก็ไม่ควรไปยุ่งอีก โดยว่าเป็นเรื่องของผัวเมียทว่าอีสวนกลับวางใจเรื่องของสีดาไม่ได้ จริงอยู่ว่าเธอไล่เขาหนี ทำทีเหมือนไม่พอใจกัน แต่อีสวนกลับรู้สึกว่านั่นไม่ใช่วิสัยของหญิงสาว ดังนั้นถ้าหากว่ารามยังทำตัวเลวร้าย แถมยังดูเหมือนจะนอกใจสีดาอีก อีสวนคนนี้ควรจะมีหลักฐานไปให้เธอไม่ใช่หรอ สีดาจะได้ตาสว่าง เพราะเขาอยากจะเป็นพี่ชายที่แสนดีของอีกฝ่ายต่อ ด้านคนในร้านนั้น รามกับพันดาวไม่รู้เลยว่า มีคนบางคนกำลังแอบสะกดรอยตามตัวเองอยู่ รามเดินไปหน้าตู้กระจกเครื่องประดับอีกครั้ง ซื้อให้พันดาวแล้ว เขาก็ควรจะซื้อให้ภรรยาของตัวเองด้วย อะไรหรอคะราม มันจะน่าสงสัยถ้าผมเข้าร้านเครื่องประดับแต่ไม่มีเครื่องประดับสักชิ้นกลับบ้าน ตายจริงราม คุณนี่ฉลาดจังเลยนะคะ แม้นพันดาวจะแอบน้อยใจที่ตัวเองไม่ได้เป็นที่หนึ่งของเขาทว่าเธอก็คิดว่าแผนการของรามมันเข้าท่า อีกอย่างเขาเปย์เธอมากขนาดนี้ มันก็น่าจะพอใจแล้วล่ะ ไม่ใช่ว่าพันดาวไม่มีเงินหรอก แต่การที่เอาเงินตัวเองซื้อกับการที่ผู้ชายซื้อให้ มันย่อมแตกต่างกันไม่ใช่หรอ มันให้ความรู้สึกกันคนละแบบ เอาอันนั้นหรอคะ เพชรเล็กกว่าของดาวอีกนะคะ พันดาวมองสร้อยในมือของราม ทันทีที่เห็นนั้น หัวใจของพันดาวก็รู้สึกฮึกเหิมขึ้น โดยว่าทั้งราคาและขนาดของเพชรไม่สามารถเทียบเท่าของเธอได้หรอก ใช่หรอกครับ ผมเลือกเอาตามที่เหมาะสม รามเงยหน้าไปมองพันดาว แววตามีความหมายบางอย่างซ่อนเอาไว้ รามละก็ พันดาวทำทีขวยเขิน เธอยิ้มอย่างคนอารมณ์ดี ก็จะให้อารมณ์ไม่ดีได้ยังไงกันล่ะ ความหมายของรามก็บอกชัดอยู่แล้วไม่ใช่หรอ เธอน่ะ เป็นของที่มีราคาสูงกว่า ส่วนสีดานั้นเปรียบเสมือนก้อนกรวด รบกวนคิดเงินให้ด้วยนะครับ รามบอกกับพนักงานขาย จากนั้นก็ตามไปสมทบกับพันดาว ที่รออยู่ด้านนอกเพื่อรอรับของ พอได้แล้ว คนทั้งคู่ก็ออกจากร้านเครื่องประดับ รามขา ดาวอยากกินไอติมนะคะ ได้สิครับ งั้นเราไปคุยเรื่องงานกันที่ร้านไอติมเลยก็แล้วกัน รามกับพันดาวเดินจากไปแล้ว คนทั้งสองรักษาระยะห่างระหว่างกัน จะมาเดินควงแขนเหมือนก่อนหน้าไม่ได้แล้ว เนื่องจากรามกำชับกับพันดาวแล้วว่า ไม่อยากจะให้มีเรื่องฟ้องชู้ หรือเรื่องของมือที่สาม คุยเรื่องงานพ่อมึงสิไอหมาราม คนติดตามได้ตามโมโห คนอื่นอาจจะดูไม่ออกหรอก แต่อีสวนคนนี้ดูออก ว่าแล้วอีสวนก็เดินตามคนทั้งสองไปห่างๆ เขาได้รูปกับคลิปของรามกับพันดาวมามากแล้ว แต่เหมือนรามจะระมัดระวังตัวเป็นอย่างดี โดยว่าระยะห่างของคนทั้งสองนั้น มองผิวเผินก็เหมือนเพื่อนที่มาเดินเล่นห้างด้วยกันนั่นล่ะ สงสัยว่าคราวนี้ อีสวนต้องให้ลูกน้องไปเฝ้าไอ้ราม มากกว่าการตามติดสีดาแล้วล่ะ หลังจากที่เดินห้างกันเรียบร้อยแล้ว รามไปส่งพันดาวที่บ้าน จากนั้นเขาก็เดินทางต่อไปที่บริษัท รามต้องไปจัดการเรื่องเอกสารต่อ ใบหน้าหล่อเหลาอารมณ์ดีไม่น้อย ก็ในเมื่อตอนนี้ รามซื้อใจพันดาวกลับมาได้แล้วนี่ ชายหนุ่มหอบแฟ้มออกมาส่งเลขาจากนั้นก็ถือโอกาสกลับบ้าน ทว่าระหว่างเดินทางกลับรามได้แวะไปที่ร้านล้างรูปเลือกเอาภาพถ่ายในโทรศัพท์จากนั้นก็ให้ร้านทำให้ไม่นานนักก็ได้ภาพถ่ายมาหนึ่งใบเป็นรูปคู่ของเขากับสีดาผู้เป็นภรรยารัก แม้จะไม่อยากยอมรับแต่รามรู้สึกว่าเขามีความสุขมากในตอนนี้รามเดินออกจากร้านขึ้นรถแล้วขับกลับบ้าน พอไปถึงเขาพบกับสีดาที่กำลังตัดดอกไม้อยู่ในสวนทำไมกันนะทำไมเราสองคนถึงกลับไปเป็นเหมือนเดิมไม่ได้อีกทำไมความแค้นถึงอยู่ในใจของเขาและมันไม่เคยจางหายรามไม่ได้อยากแก้แค้นแล้วแต่เขาเองกลับสลัดความแค้นออกจากใจไม่ได้ ดาครับ พี่ราม สีดาหันมาส่งยิ้มให้เธอตัดเอาดอกไม้ดอกสุดท้ายจากนั้นก็เดินไปหาเขาวันนี้เธอคิดถึงรามทั้งวันรามจะรู้หรือเปล่าเธอหลงรักเขาเข้าเต็มเปาแล้ว ตัดดอกไม้ไปจัดแจกันใช่ไหมเดี๋ยวพี่ถือให้นะ รามรับเอาดอกไม้จากสีดาโอบกอดเอวบางแล้วพาเข้าบ้าน ทานข้าวเย็นเลยไหมคะ หิวพอดีเลย วันเนี้ยพี่มีอะไรจะให้ดาด้วยนะ อะไรหรอคะ ถ้าบอกก่อนก็ไม่เซอร์ไพรส์นะเซ พี่รามทำให้ดาอยากรู้เลยนะคะ อดใจเอาไว้ก่อนได้ไหมครับ ก็ได้ค่ะพี่รามไปล้างมือก่อนนะคะเดี๋ยวดาจะตั้งโต๊ะให้ แล้วน้อยไปไหนหรอ วันนี้วันเกิดพี่สอนนะคะดารู้ดาก็เลยให้เงินพี่น้อยไปห้าพันเราก็ให้ออกไปเที่ยวกันสักวัน ใจดีจังเลยนะเรานะ วันเกิดทั้งทีนี่คะไปค่ะไปล้างมือแล้วมาทานข้าวกันดีกว่า สีดาบอกแก่สามีเธอไปเตรียมอุ่นอาหารให้ร้อนจากนั้นก็เอาออกมาวางไว้รามเองก็กลับมานั่งที่แล้วมีกันสองคนก็มีความสุขแล้วไม่ใช่หรอไม่ใช่ว่ารามไม่รู้ว่าที่อยู่แบบนี้มันไม่ใช่ไม่มีความสุขแต่เขายอมรับว่าการได้ใช้ชีวิตกับสีดานั้นมันคือความสุขยิ่งกว่าแต่แล้วความแค้นกับทิฐิของรามนั้นมันกลับไม่ยอมจากไปจากหัวใจของเขา เมื่อทานอาหารเรียบร้อยแล้วสองคนก็พากันขึ้นบ้านไปอาบน้ำชายหนุ่มเอาของออกมามอบให้หญิงสาวเป็นสร้อยเพชรที่เขาซื้อมาในวันนี้ พี่รามคะกี่บาทเนี่ย แพงหรือเปล่าคะ ไม่เท่าไหร่หรอกครับต่อไปเนี้ยดาสวมมันทุกวันได้ไหมอยากให้สวมทุกวันก็เลยไม่ได้ซื้อเพชรที่ใหญ่มากพี่กลัวว่ามันจะเกิดอันตรายกับดา วัตถุประสงค์ของสร้อยเส้นนี้คือรามต้องการให้เธอสวมมันเอาไว้ตลอด ดังนั้นรามจึงได้เลือกเส้นที่ดูไม่แพงจนน่ากลัวว่าจะมีโจรหรือขโมยมาจ้อง ลองเปิดล็อกเก็ตดูสิครับ สีดาทำตามที่รามบอก พอเธอเปิดมันออกแล้ว สิ่งที่เธอเห็นก็คือ รูปคู่ของเราทั้งสองคน ร่างบางรีบหมุนตัวเข้ามากอดสามีเอาไว้ สวยมากเลยค่ะพี่ราม สวมเอาไว้ แล้วห้ามถอดนะ ดาจะสวมทุกวันเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวพี่ช่วยใส่ให้ดีกว่า เขานำสร้อยมาสวมลงบนคอเนียนสวย รามประทับจูบลงบนที่ต้นคอเขา แล้วคราวเนี้ย ดาตามใจพี่บ้างนะ ว่าแล้วชายหนุ่มก็ผลักสีดาลงบนเตียง จากนั้นเขาก็มอบจุมพิตอุ่นร้อนให้กับอีกฝ่าย ในหัวของรามนั้น เขาคิดอยู่เรื่องเดียวนั่นแหละ นั่นก็คือการทำให้สีดาท้องให้เร็วที่สุด นิยายรักโรแมนติก กดไลค์ กดติดตามไว้ เป็นกำลังใจให้แอดมินวาด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากพวกเรา อย่าลืมว่าเรามีนัดกันตอนหนึ่งทุ่มตรงนะคะ